ผมมีความสุขมากเลยนะ ที่ได้อยู่กับคุณ
สิตาก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ ไม่เคยมีใครทำให้สิตามีความสุขได้ขนาดนี้
ผมทำให้คุณมีความสุข มากกว่าแฟนเก่าของคุณหรือเปล่านะ
อย่าพูดถึงเขาเลยค่ะ นี่ก็ได้ข่าวว่าโดนให้ออกจากราชการ ดีนะที่สิตาเลิกกับเขามาก่อน แต่จริงๆแล้วอ่ะสิตาก็แค่ควงเล่นๆแค่นั้นแหละค่ะ ไม่ได้คิดจริงจังเหมือนคุณหรอก
ถ้าอย่างนั้น เราแต่งงานกันเลยดีไหมครับ
จะแต่งได้ยังไงล่ะคะ คุณพ่อก็ยังนอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอ่ะ นี่ก็ไม่รู้จะฟื้นขึ้นมาอีกหรือเปล่า และนางเจ้ยลูกเมียน้อยอ่ะก็เข้ามาอยู่ในบ้านอีก พินัยกรรมอ่ะก็คงยังไม่ได้ทำละมั้ง
เอาเหรอครับ เอาแบบนี้ก็แย่สิครับ ถ้าพ่อคุณยังไม่ได้ทำพินัยกรรม และถ้าเกิดท่านเป็นอะไรขึ้นมา เขาจะได้มรดกเท่าๆกับคุณเลยนะ สิตา ผมขอโทษนะ ผมไม่ได้ตั้งใจจะแช่งพ่อคุณ แต่ผมเป็นห่วงคุณจริงๆ ยังไงมันก็สมบัติของคุณ ไม่เกี่ยวกับผมอยู่แล้ว
สิตาก็ถึงได้กลุ้มใจอยู่นี่แหละค่ะ
ผมว่าแบบนี้ดีกว่านะครับ คุณรีบคุยกับพ่อคุณ ให้ท่านทำพินัยกรรมซะ ถ้าเกิดท่านเป็นอะไรขึ้นมา จะได้ไม่มีปัญหาทีหลังนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ
พี่บุญโฮม พี่เป็นอะไรจ๊ะ
คิดคิดดูแล้วมันก็น่าเศร้าใจ เราสองคนเนี่ยอุตส่าห์ช่วยกันก่อร่างสร้างตัว ทำงานเหนื่อยยากแสนสาหัส หวังจะให้ลูกๆอยู่กันอย่างมีความสุข แต่พอมีเงินเหลือเฟือ ทุกคนก็คิดถึงแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง แล้วยิ่งตอนนี้ มีเจ้ยเข้ามาอีกคน ทุกคนก็ยิ่งเห็นแก่ตัว อยากมีอยากได้ จนลืมคิดถึงหัวอกของคนเป็นพ่อ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ ตอนนี้เราดูแลตัวเองรักษาตัวเองให้หายก่อนนะ
บัวเรียน พี่อยากจะจัดการเรื่องพินัยกรรมให้มันเสร็จ ลูกๆจะได้ไม่ต้องมาแตกแยกกัน
พี่ต้องไม่เป็นไรจ้ะ
เจ้ย เจ้ยเข้ามานี่ก่อนลูก ไปไสมาล่ะลูก
เจยไปธุระเรื่องงานมานะพ่อ พอดียังมีบางอย่าง ที่เจยต้องเคลียร์ให้แล้ว แต่พ่อบ่ต้องเป็นห่วงเด้อ เจยลาออกจากงานแล้ว เจยสิมาเบิ่งแยงอีพ่อเอง จนกว่าอีพ่อสิหาย แล้วกลับไปอยู่บ้าน
ขอบใจหลายๆนะลูกนะพ่อขอบใจนะ เอาแล้ว แสงดาวไปไสล่ะหืม พ่ออยากเจอน้ำแม่เจ้าจักหน่อย พ่ออยากขอโทษเพิ่นที่พ่อทอดถิ่มเพิ่นไปนะ
แม่ส่งเจ้ย มาดูแลอีพ่อก่อน อีกบ่ดน อีแม่ก็สิมาเยี่ยมพ่อเด้อ
มีคนเขาฮักและฮักเฮายังคอย
คิดฮอดยามลา ลอย จักหน่อยก็มี ยามทุกข์ละเพิ่นว่าบ่ดี
ยามผู้ใดมีก็อย่าได้ลืมพี่น้อง
อยู่ไสก็อย่าได้ลืมฮีตคอง
ยามพบพ่อพี่น้องก็อวยชัยให้พร โอละนอ
ให้อยู่ดีมี